สวัสดีค่ะ ผักพื้นบ้านกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมจะพามาดู พาร่ำรวยค่ะ ต้นพาร่ำรวย พอเขาเข้าฤดูหนาวเนี่ยใบเขาจะมีเสน่ห์มากนะคะท่านผู้ชม ดูสิคะ ใบสี แดงสด แดงอมชมพูนะคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ มีเสน่ห์มากเลย อันนี้จะเป็นเขียวอ่อนค่ะ เป็นเขียวอ่อนแล้วเขาก็จะแต้มด้วยสีชมพู พาร่ำรวยนะคะ พอใบแก่แล้วเขาจะเริ่มออกแดงจัดอย่างเงี้ย ต้นนี้จะ เห็นไหมคะ พาร่ำรวยสวยมากเลย เขาจะแต้มแดงจัด พอหน้าหนาวเนี่ยต้นไม้จะงามมากค่ะ ไม้มงคลเนี่ย แล้วก็จะแพงมากนะคะท่านผู้ชม แม่ใหม่ไปถาม แม่ใหม่จะซื้อ สุขสมใจปอง ไปถามสองต้นสี่ร้อยห้าสิบ โหซื้อไม่ได้จริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ชอบก็ต้องก็ต้องตัดใจค่ะ ชอบมากแต่ก็ตัดใจ พาร่ำรวย ชื่อเขาก็คือมีความหมายในทางการค้านะคะ แล้วก็ใบก็สวยด้วย สวยมาก อันนี้ก็สวยนะคะ ต้นที่แม่ใหม่ถ่ายคลิปไปเที่ยว ก่อนนู้นที่ว่าอโกลนีมาที่ว่าโดนแสงแดดจัดเป็นอย่างไร นี่คือต้นเดียวกันนะคะเนี่ย เห็นไหม เขาจะชอบที่ลมผ่าน โกลนีมานี่เขาจะแบบ ลมผ่านแดดไม่จัดอย่างเงี้ย ใบเขาจะสวยมาก เนี่ย เหมือนเขาจะได้รับลมแล้วเหมือนเขาสดชื่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันแดงจ้ะ อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านเลยนะคะ เอามาตั้งคู่กันแล้วสวย อืมถ่าย นี่ค่ะท่านผู้ชมสวยไหม สวยมากนะเนี่ย ใบ ดูใบค่ะท่านผู้ชม เงาวับ อันนี้คือแม่ใหม่ไม่ได้เช็ดนะ ถ้าเช็ดใบเขาจะสวยกว่านี้ ก็เริ่มจะเป็นเพี้ยหน่อยๆนะคะเนี่ยขาวๆ เป็นสีขาวหน่อยๆ ต้องฉีดยา จ้า อ๋อ นี่ไงแม่ไหม เอามาจากต่างจังหวัดอีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็น แม่ไหมก็ลืมชื่อเขาไปอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะ เอามาจากบ้านพี่สะใภ้ ใบเขาจะแดงค่ะ นี่ขอบเริ่มแดงมาแล้ว จริงถ้าแก่จัดนี่เขาจะแดงหมดเลยสวย แล้วแม่ไหมจะชอบที่ว่าใบไม้ที่มีสีสัน แดงๆ อย่างเงี้ย แม่ไหมจะชอบมาก <laughs> แล้วคือ อ้าว ลบไปแล้ว เดี๋ยวคงจะต้องปลูกแล้วค่ะท่านผู้ชมรอแดดร่มสักหน่อยโซนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเลยที่แม่ไหมปลูก มีพลูด่างด้วยค่ะ พาร่ำรวยนี้ของแม่ไหมน่าจะหมดแล้วค่ะ แม่ไหมจะพาไปดูที่ว่าแม่ไหม
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผักบ้านๆกับแม่ไหมด้วยนะคะท่านผู้ชม
วางอยู่หน้าบ้านค่ะ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ
สีจำแดง
คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ